กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ เพื่อนๆครับ ในที่สุดครับผมก็ได้ซื้อ skin ของน้องชอยุน Awake เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับน่ารักไหมครับ
아무리 저라도 이 옷차림은 조금 쑥스러운데요. 아, 물론 사장님이라면 참는 만큼 보답해 주시겠지만요.
โอ้โหสุดยอดเลยนะ บอกเลยครับตั้งแต่ซื้อ skin น้องชอยุนมาเนี่ย ดูหน้าจอนี้เนี่ยเพลิดเพลินมากๆนะครับแบบ โคตรฟินนะทุกคน ฟินสุดๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ครับไม่ได้มาโชว์ skin น้องชอยุนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปดู Dive Level สี่สิบห้า กันครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องขออนุญาต ข้ามน้องชอยุนไปนะฮะแล้วไปลุย Dive กันนะครับผมตามไปเลยครับ
수호령께서 대박적혈을 속삭여 주셨습니다.
มาแล้วครับเพื่อนๆครับ Dive ชั้นที่สี่สิบห้านะครับ นี่ครับเป็นชั้นที่ลึกที่สุดแล้วนะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ศัตรูครับเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับมีความลึกทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับแล้วก็รวมมีหนึ่งชั้นก็คือบอสนะครับเป็นทั้งหมดแปดชั้นนะครับ ทีมจะต้องใส่ทั้งหมดสี่ทีมนะครับ ซึ่งถ้าใส่สี่ทีมเนี่ยทุกๆคนในทีมนะจะต้องเลเวล ประมาณหนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าศัตรูเลเวลหนึ่งร้อยห้าเลยนะ เอาละมาดูทีมของเรากันนะครับ ทีมที่หนึ่งเนี่ยค่อนข้างพร้อมนะครับมีน้องชอยุนครับเป็นตัวแบกนะครับ ส่วนทีมที่สองของผมเนี่ย ก็ โอเคเหมือนกันนะครับ มีน้องยูมินานะครับเป็นตัวแบกนะของทีมที่สองนะฮะ ทีมที่สามนะครับ ก็พอถูไถไปได้ครับว่างั้นแล้วกัน นะครับ แต่ว่าปัญหาคือทีมสุดท้ายครับ ตัวเลเวลร้อยเราไม่พอทุกคน ตัวเลเวลหนึ่งร้อยเราไม่พอทุกคนก็ เราก็เลยจัดทีมแบบนี้มานะแล้วทีนี้เนี่ย ปัญหานะครับเราก็ต้องหาจุดสีขาวนะ ใน Dive เนี่ยให้เจอครับอย่างน้อยสองจุดนะครับเพื่อที่จะได้ skip ทีมทีมนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าจะเจอไหมนะครับจุดขาวสีขาวสองจุด ถ้าไม่เจอเนี่ยจะต้อง ออกและเข้าใหม่นะครับ โอเคนะพร้อมนะค่าลงนะครับหกร้อยเจ็ดสิบนะครับสมุดเล่มสีฟ้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะในการรีเนี่ยอย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม ครั้งแน่ๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ เจอจุดสีขาวครับอย่างน้อยสองจุดอ่ะก่อนไปนะของรางวัลนะครับของชั้นสี่สิบห้านะครับเป็นอาวุธ tier หกนะครับ ดีมากๆนะครับห้ามพลาดเลยนะฮะ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับผม
Dive 멀미를 주의하세요. 수호령께서 가르쳐 주셨습니다.
เอาครับ เจอจุดขาวครับผม โชคดีแล้ว
수호령께서 가르쳐 주 셨습니다.
เราเจอจุดขาวสองจุดเลยนะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะ โอ้โห ดวงดีมาก เมื่อกี้ผมกด auto ครับ กดปิด auto ไม่ทัน เอาละ ต่อไปครับ ถ้าเราจุดขาวสองจุดเนี่ยถือว่ารอดแล้วนะ ครับ โอเค ต่อไปไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ลุยเลยนะ นี่ครับศัตรูเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ
적 함정의 신호가 감 지됩 니다.
เราจะเอาทีมที่สามไปลุยก่อนแล้วกันนะ มาครับ auto ไปเลยละกัน
기시.
สู้เขาครับทุกคน มาครับ ใครว่องมา เออ
이리 가세요.
ยานครับยิงไป สวยงามมาก เราต้องยื้อไปก่อนครับ รอยูมินามานะฮะ ศัตรูครับสังเกตครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้านะ เดือดมากๆครับ ไขว่องครับ ปืนแรงดึงดูดยิงไป น้องแฝดครับ อัดมัน เออ สวยงาม เอาครับ เราประชิดยานแม่ศัตรูแล้ว บวกอย่างต่อเนื่องครับ รอน้องยูมินามา มาแล้วครับ ยูมินา awake สไลด์มาแล้วเรียบร้อย พร้อมกับอลิซาเบธไม้ตายครับ ซิกมาไม้ตายเหมือนกัน ลุยกันมั่วหมดครับตอนนี้ เอาละ น่าจะจบได้ไม่ยากครับ โอ้โห ยูมินาสไลด์ทีเลือดหายไป เยอะมากฮะ ยานแม่ครับ
난
เรียบร้อยครับ
다른데.
เอาละครับ ชนะครับ เวลาทำได้ไม่ดีครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอผ่านก็พอนะ โอเคครับ ลุยต่อนะครับ เราจะลุยตรงกลางๆนะ เพราะว่าชั้นต่อไปเราจะได้เดินง่ายๆหน่อยนะครับ
전투를 대비해 주십시오.
คราวนี้เราเอาทีมเดิมแล้วกันนะ ใช้หมดหมดไปทีละทีมแล้วกันครับ auto เหมือนเดิมครับ มั่นใจในทีมของเราครับ เรามีตัวแท้งอยู่นะ น้องผมสีม่วงนะครับ ดูครับ อัดแทบไม่เข้าครับ โดนยกด้วย เอาครับ ได้ buff Operator ก่อนนะฮะ อัดมัน โอเคครับ สวยงาม เอาครับ เสี่ยวหลินยิงมัน อือหือ ตะลุมบอลทั้งมั่วหมด ไอจุดสีแดงเนี่ยมันจะเป็น wave นะ ศัตรูจะมาเป็น wave นะครับ มีหมดสาม wave ด้วยกันนะฮะ มาแล้วครับ ยูมินา awake ซิกมาครับกับยานแม่ อลิซาเบธไม้ตาย อือหือ ตะลุมบอลมั่วหมด มาแล้ว ยูมินาสไลด์มาแล้ว ฟันมัน เรียบร้อย เอาละครับ เรียบร้อยครับ ผ่านครับ เอาละ ชั้นต่อไปครับ เราไปจุดสีเหลืองแล้วกันนะ ทีมที่ใช้ครับ ทีมที่สองครับ เราจะเก็บทีมสุดท้ายไว้นะ ไว้ลุยกับบอสนะครับ ทีมสองมีน้องยูมินา awake อยู่ครับ
꼼짝 마. 경찰이다.
มาครับ น้องหัวม่วงครับ เออ หมุนไป นั่นแหละ มาแล้วยูมินา เดี๋ยวเราเรียกตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนะ จะได้ buff Operator ของซิกมาทันทีนะฮะ มาแล้วครับ buff Operator ซิกมา ได้ buff เกราะนะ น้องหัวม่วงนี่เป็น defense สายหลบนะครับ นะครับยูมินาไม้ตายครับ อื้อหือ แรงมาก อือหือ มาครับ ปิดบัญชีหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยครับ หกหมื่นแปดพัน แรงโคตรๆทีมนี้ผ่านฉลุยครับ เอาละครับ เหลืออีกแค่สองชั้นเท่านั้นครับ ก็จะเจอบอสแล้วนะครับ
섹터 돌입.
อันนี้จะเจอเป็นบอสตัวใหญ่นะ ลุยเลยครับ ทีมเดิมครับ เดี๋ยวสองไม้สุดท้ายเราจะใช้ทีมที่หนึ่งนะ ลุยให้จบเลยนะครับ
꼼짝마. 정찰이다.
มาครับ ออโต้เหมือนเดิมไปครับ เชื่อมั่นในทีม นี่ครับ หมุนไปศัตรูติดตาบอด ความแม่นลดลงนะครับ เจอท่าของน้องหัวม่วง มาแล้ว ยูมินาสไลด์มาแล้ว ครับ buff ซิกมาทำงานครับ
한 번에 침착.
ครับยานแม่ยิง skill ใส่เลย อื้อหือ
나도 해낼 수 있어. 일부 지금 한정 개방.
ครับยูมินา awake ใช้ท่าไม้ตายครับ โอ้โห แรงมาก น้องหัวม่วงจะตายแล้ว เอื้อ เรียบร้อย
다 버려라. 나도 해낼 수 있어. 널 위한 거다.
เราน่าจะปิดมันได้ก่อนนะ โอเค สวยครับ
시그마 승리!
เอาละครับ เหลือช่องสุดท้ายแล้วนะ ก่อนที่จะเจอบอสนะครับ เราลุยตรงนี้นะ
적 성체 접근이 포착됐습니다.
ใช้ทีมหนึ่งเลยครับ
흐름을 좀 바꿔볼까?
ไปครับ คิงครับมา ตัวแท้งของเราครับ ยิ่งเลือดลดยิ่งเกาะหนาขึ้นนะครับ คิง โอเค
얼떨이시고 뭐
มาแล้ว ชอยุน awake
한 방
คือเราเรียกมาตัวสุดท้ายเพราะว่าจะเอา buff ซิกมานะครับ
뛸 수 있.
ผมจัดทีมเรียงไว้แล้วเรียบร้อย เดือดมากครับ มันมาก หมาคิงทำไม่ตาย อัดปุ๊บเนี่ย พลังโจมตีของศัตรูจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ถ้าไม้ตายของคิง ซิกมาครับ ไม้ตายเหมือนกัน
인사해. 내 친구들이야. 하나, 둘.
โอเคครับ ผ่านไปหนึ่ง wave wave ที่สองครับ เปิดมาชอยุน awake ไม้ตายใส่เลยครับ เรียบร้อย wave สุดท้ายมาแล้ว
나를
ยูมินาลงมาพอดี ไม้ตายครับ อย่างนี้จบได้ไม่ยาก ไอหุ่นกระป๋องนี่คือ ถ้าไม้ตายของซิกมานะครับ จะเสกหุ่นกระป๋องมา โอเคครับเรียบร้อยครับ ทีมนี้ไม่ธรรมดาครับ เอาละครับเจอบอสสุดท้ายแล้วครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้า
꾸준히 침식파가 검출됐습니다.
เอาละทีมนี้แหละ จัดการมัน มาแล้วครับ
살짝 도와줄까나?
คิงเปิดก่อนเลย เออตัวแท้งของเราครับคิง มาครับใช้ skill ยานแม่ ต้องรอชอยุน awake ครับคอสหกครับ มาแล้ว
얼터그레시브 모드.
buff ซิกมาทำงานครับได้เกราะเพิ่มด้วย บอสอึดมากนะ มาแล้วครับยูมีนา awake กำลังรออยู่พอดีสไลด์ไปแล้วหวดมัน หาซิกมาได้มาท่าไม่ตายด้วยครับคิงเหมือนกันครับท่าไม่ตายครับ ลดพลังโจมตีศัตรูอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละ โหมั่วมากครับตอนนี้
무엇도 나를 올가리지 못.
ดูอะไรมองไม่อะไรไม่ออกเลยตอนนี้ โอ้มั่วมาก เอาครับชอยุน awake ไม้ตายอีกครับอือหือ โอ้ยยังฮาริมไม้ตายครับเพิ่มเลือดให้เพื่อนด้วย เอาละบอสจะตายแล้วครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น อัดมัน บอสไม้ตายใส่เราเหรอ
전장 추가가 나도 해낼 수 있어.
มาครับคารินวองครับเรียกยานแม่มายิงเหมือนกันเอาละปิดบัญชีละยูมินะ awake อือหือเรียบร้อย ถ้าไม่ตายพร้อมกับยูจีนนะฮะ โอ้โห ชนะครับ โอเคครับผ่านครับผม
어땠어? 전부 개선된 거거든?
เรียบร้อยครับผ่านแล้ว นี่ครับได้อาวุธ tier หกมาด้วยครับ
운명의 인.
도가 필요하신가요? 복제는 할부도 가능합 니다.
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ได้เลเวล สี่สิบห้า ครับ โอ้โห ได้ของรางวัลมาเป็น เอ เอส อาร์ สามชิ้นเลยนะครับ เยี่ยมมากนะฮะ โอเค ก็โชคดีด้วยแหละนะครับ เจอจุดขาว สอง จุดพอดีครับ ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ โอ้โห ไม่ต้องรีเลยนะ ดวงดีโคตรๆนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูของรางวัลกันสักนิดนึงครับ นี่ครับ กล่องนี้ครับ เปิดเลยละกันนะ โอ้ได้อะไรเนี่ย โจมตีกับหัวใจ เออ ก็ยังดีนะ สุดท้ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูอีกทีว่าข้างในเป็นไงนะ น่าจะอันนี้นะครับ นี่นี่อันนี้ อ่านไม่ออกเลย แต่ว่าสู้อะไรสักอย่างครับ ได้มา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็โอเคฮะอันนี้ แล้วก็อันนี้หัวใจนะอันนี้ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ อีกอันนึงเป็น tower นี่อันนี้ เดี๋ยวไว้ค่อยไปรี อันนี้เอานะ รีตัวเซตเอานะฮะ โอเค สวยงามครับ โอเคครับทุกคนครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการลง Dive เลเวล สี่สิบห้า ครับ ก็ถ้าใครอยากจะปั้นทีม สี่ ทีมวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นได้เลยนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ เอ เอส เอ เนี่ยน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะกว่าจะมานะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ End Game ในสมัยก่อนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ End Game เนี่ยของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยจะไม่ใช่ Dive Level สี่สิบห้า แล้วนะครับ จะมีคอนเทนต์อื่นเพิ่มเข้ามาครับ ศัตรูโหดกว่านี้อีกนะฮะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะพาไปดูนะครับว่าคือคอนเทนต์อะไรนะครับ เอาละสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากไปครับ ฝากเพื่อนๆครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม ทิ้งท้ายไว้กับน้องชอยุนนะครับ สกินสวยมากนะชุดพละนะครับ โอ้โห โอเคครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย